จากช่วงที่แล้วน้องณัชชาได้พบกับพระอัจฉริยภาพของพ่อหลวง ทั้งการแบ่งพื้นที่การทำทฤษฎีใหม่ รวมไปถึงทรงคำนวณการระเหิดของน้ำ ความลึกของบ่อน้ำไว้ได้อย่างแม่นยำ และในตอนนี้น้องณัชชาก็จะไปพบกับพื้นที่อีกสองส่วนที่เหลือของทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ จะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่สามก็เป็นการเกษตรทางด้านอื่นที่หนูเห็นอยู่เนี่ยเราก็จะมีลักษณะของการเป็นป่าแล้วก็มีสมุนไพรมีต้นไม้แต่ต้นไม้พวกนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเราจะไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่มีพิษต่อสัตว์อย่างเดียวมีพิษต่อเราซึ่งเป็นคนด้วย
แล้วที่นี่มีต้นไม้หรือว่าต้นสมุนไพรอะไรบ้างคะ
โอ้โหเยอะแยะเลยลูกนี่ที่เห็นหนูเห็นอยู่ข้างหน้านี่มีรางจืดมีตะไคร้หอมมีขิงมีข่านี่เป็นพวกสมุนไพรแต่ต้นไม้ที่จะมีมากกว่านี้ก็ต้องเข้าไปข้างในซึ่งมันเป็นพื้นที่เดียวกันกับส่วนที่สาม
อ๋อค่ะ ส่วนที่สามนี่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ก็เท่ากับพื้นที่ปลูกข้าวนะลูกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนที่ในหลวงทรงมีพระราชกระแส ให้ไว้
ค่ะ เข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ต้นไม้พวกนี้เราดูแลยังไงเหรอคะ
เราก็เพียงดูแลมันให้มันโตตั้งตรงแล้วถึงเวลาที่มันมีกิ่งออกมาเยอะแยะเราก็จะตัดแต่งกิ่งบ้างนะเหมือนกับคนเราพอผมยาวเนี่ยเราก็จะต้องตัดให้มันเข้ารูปเข้าทรง
ตัดไม่ก็เล็มผม
อ่าก็เหมือนกันเราเหมือนกับเล็มผมเราก็ปลูกก็จะบอกว่าโดยธรรมดาแล้วเนี่ยเราธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างกิ่งกับพวกนี้เนี่ยมันจะมีกิ่งแตกออกมาเราก็จะมีกรรไกรแต่ว่ามันก็จะต้องตัดออก นะตัดออกไปเพื่อให้มันบางเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันมากเกินไปอาหารมันก็จะไปเสียประโยชน์โดยเปล่าประโยชน์
แล้วที่นี่เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาในการที่จะปลูกพืชเนี่ยยังไม่เคยเจอเพราะการที่มันปลูกหลากหลายเนี่ยมันทำให้เกิดการ สมดุลกันทางธรรมชาติ
ค่ะ ถ้างั้นเราไปต่อข้างในเลยค่ะ
ไปลูกไป
ไว้
หนูจำได้ไหมว่าเรามาแล้วเนี่ยกี่ที่บอกปู่สิอ้าวส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ ส่วนที่หนึ่งบ่อน้ำ
ส่วนที่สอง
ไร่ข้าว
ส่วนที่สาม
ก็เป็นสมุนไพรกับการเกษตร
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูต่อในส่วนที่สี่นะลูกนะ
ส่วนที่สี่เป็นสัตว์หรือเปล่าคะ
ส่วนที่สี่เดี๋ยวปู่จะพาไปดูลูก
โอเคค่ะ ไปกันเลย
ไป
โอ้โห คุณผู้ชมครับ พื้นที่ส่วนที่สามของทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริมีความสำคัญไม่น้อยกว่าส่วนอื่น เพราะเป็นพื้นที่ที่มีทั้งพืชโต พืชสวน พืชไร่ และแปลงสวนสมุนไพรที่ช่วยให้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่เอ๊ะ แล้วบ้านคนจะไปอยู่ตรงไหน เพราะพื้นที่สุดท้ายเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เหตุผลเพราะอะไร ติดตามต่อช่วงหน้าครับ